อ่าวันนี้นะคะเรามาลงชุมชนกัน วันนี้ก็แว้นมาลงชุมชนกันนะคะ อ่า อ่าเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไป ตามมาค่ะ นี่เรามาลงชุมชนกัน ไป大家好，สวัสดีค่ะทุกคน我是中医老师，叫苏莲老师。今天我来介绍我的学校ค่ะก็เป็นอาจารย์สาขาแพทย์แผนจีนสวนสุนันทานะคะวันนี้จะมาแนะนำสาขาแล้วก็ชวนน้องๆเข้ามาศึกษาที่สวนสุนันทา สาขาแพทย์แผนจีนของเรา ก็เป็นหลักสูตรห้าปีบวกหนึ่งปีห้าปีก็คือเราจะเรียนแพทย์แผนจีนมีทั้งแพทย์แผนจีนแพทย์แผนปัจจุบัน มีทั้งฝึกงานที่ไทยฝึกงานที่จีนโดยการฝึกงานที่จีนเนี่ยเราจะไปเรียนในปีที่หก ปีที่หกของหลักสูตรนะคะก็คือปีสุดท้ายนั่นเองคือไปที่เมืองเทียนจินของประเทศจีนอันนี้เราจะมีทำ เอ็ม โอ ยู กับที่เมืองเทียนจินค่ะแล้วก็ หลักสูตรของเราเรียนอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างเรียนอะไรบ้างก็คือแน่นอนภาษาจีนหนึ่ง อันที่สองคือ แพทย์แผนจีนแพทย์แผนจีนเราเรียนอะไรบ้างเอ่ยอ่า พื้นฐานการแพทย์แผนจีนเรียนอะไรอีกฝังเข็มฝังเข็มวันนี้เราก็จะมีแบบว่าคนไข้มาฝังเข็มวันนี้เราเอามาออกชุมชนนะคะมีฝังเข็มแล้วมีอะไรบ้างยาจีนสมุนไพรจีนตำรับยาจีน อ่าแล้วก็มีอะไรอีกตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์แผนจีนเป็นต้น การที่เราได้ภาษาจีนเนี่ยเราไม่อยากเอาจบไปไม่อยากเป็นหมอละ เราไปทำอาชีพอย่างอื่นได้ไหมคะก็ทำได้เช่นกัน อย่างเช่นอะไรคะไปสอนภาษาจีนเป็นไกด์ อ่าแล้วก็โลจิสติกอ่าอยากเชิญชวนน้องๆนะคะเข้ามาศึกษามาเป็นชาววังสวนสุนันทากับเราค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลย